ตอนที่ห้า ซอมบี้ชายสวมนวม เย่หลีมองไปที่หน้าต่าง และพบว่ามีซอมบี้อยู่บนถนน ซึ่งทำให้เขาสับสนเล็กน้อย เขาเพิ่งมาถึงเมืองนี้เมื่อวาน แต่เขาเห็นซอมบี้จำนวนมากจู่ๆทำไมมันหายไป เป็นไปได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เย่หลีพยายามคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ก็คิดไม่ออก หลังจากที่เขาเข้ามายังโลกใบนี้ เดิมทีเขาต้องการที่จะไปสถานที่ปลอดภัยอันนาถ แต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไป เขามีระบบ แต่ตอนนี้กลับไม่มีซอมบี้อยู่บนถนนแล้ว ซึ่งมันทำให้เย่หลีรู้สึกลำบากใจมาก ถ้าไม่มีซอมบี้แล้ว เขาจะสั่งคอได้อย่างไร เย่หลีเดินออกมาที่กลางถนน เมื่อคิดว่าเมื่อที่นี่ไม่มีซอมบี้แล้ว เขาก็คงออกจากที่นี่ เพื่อจะดูว่าเส้นทางข้างหน้าจะมีซอมบี้หรือไม่ หลังจากเดินไปได้เพียงสองก้าว เขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเคลื่อนไหว เขาเดินตามเสียงนั้นไป และพบว่าเป็นโรงยิม เย่หลีสงสัยว่ามีซอมบี้อยู่ในโรงยิมหรือไม่ เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาก็รู้สึกดีใจ และเดินเข้าไปในโรงยิมอย่างง่ายดาย เพราะว่าประตูไม่ได้ปิด เย่หลีค่อยๆเปิดประตูเข้าไป พบว่ามีซอมบี้สวมนวมอยู่ที่นี่
ซอมบี้ตัวนี้เป็นนักมวยงั้นหรอ
ใบหน้าของเย่หลีค่อนข้างตื่นเต้น มันเป็นความคิดที่น่าสนใจจริงๆ ในไม่ช้า เขาก็รีบเปิดประตูและเดินเข้าไปในโรงยิม ซอมบี้ตัวนี้หยุดทันที และหันมาจ้องเย่หลีด้วยความงง ในขณะที่เย่หลีกำลังสำรวจ ซอมบี้ตัวนี้เป็นเพศชายสวมนวม ชกมวยและสูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร สัญชาตญาณบอกกับเขาว่า ซอมบี้ตัวนี้ไม่ใช่ซอมบี้ระดับหนึ่งแน่นอน ซอมบี้นี้เป็นนักมวยดูเหมือนจะมีปฏิกิริยาตอบสนองทันที และวิ่งเข้าหาเย่หลีอย่างรวดเร็ว เย่หลีก็ปล่อยซอมบี้ทั้งสามตัวออกมา เพื่อต่อสู้กับซอมบี้นักมวย สิ่งที่เย่หลีคาดไม่ถึงก็คือซอมบี้นักมวยนั้นดุร้าย จนจัดการกับซอมบี้ทั้งสามของเขาอย่างรวดเร็ว ซอมบี้หญิงระดับสองถูกซอมบี้นักมวยทุบจนเนื้อแหลกเหลว โชคดีที่ซอมบี้ชายระดับห้าและซอมบี้หญิงระดับสี่มีพลังมากที่สุด และสามารถจัดการกับซอมบี้นักมวยได้ เย่หลีถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่เขาต้องการรู้ว่าซอมบี้นักมวยนี้เป็นซอมบี้ระดับใด เมื่อเปิดดูตารางที่อยู่ในใจของเขาแล้ว ปรากฏว่าซอมบี้นักมวยนี้อยู่ในระดับห้า เย่หลีรู้สึกงงเล็กน้อย เป็นเพียงซอมบี้ระดับห้า แต่เขาใช้ซอมบี้ถึงสามตัวในการจัดการ หลังจากวิเคราะห์เรื่องนี้ ซอมบี้ตัวนี้อาจจะเป็นผู้ที่ปลุกพลังยีนขึ้นมาได้ก่อนที่จะกลายเป็นซอมบี้ เขาควรมีพละกำลังเป็นอย่างมากก่อนที่จะ กลายเป็นซอมบี้ ทันใดนั้น เย่หลี่ก็มีความคิดบางอย่างนั้นก็คือพัฒนาซอมบี้ตัวนี้ เย่หลี่รวมซอมบี้ระดับห้าเข้ากับซอมบี้นักมวย จนกลายเป็นซอมบี้ระดับหก ซอมบี้ระดับหกถือเป็นซอมบี้ระดับสูง ไม่ต้องพูดถึงความแตกต่างระหว่างซอมบี้ระดับห้าและระดับหก ความแข็งแกร่งของพวกมันห่างไกลกันหลายเท่า เย่หลี่มองไปที่ซอมบี้นักมวยที่อยู่ข้างหน้าของเขา และกำลังสงสัยว่าควรตั้งชื่อให้ดีหรือไม่ ชื่ออะไรดีนะ เรียกมันว่าอาตาแล้วกัน เย่หลี่พูดพลางมองไปที่ซอมบี้นักมวย เขากำลังคิดว่าเขาจะพัฒนาซอมบี้นักมวยนี้ให้กลายเป็นซอมบี้ชั้นสูงขึ้นไปอีก จากนั้นเขาก็ออกจากโรงยิมและเดินไปตามถนนเพื่อค้นหาซอมบี้ต่อไป